วันที่เขียนโครงการนั้น ตั้งสโลแกนให้กับตัวเองว่ามจรสร้างวัด วัดสร้างคน คนจะสร้างชาติ นี่สโลแกนครั้งแรกที่มจรวิเขตเชียงใหม่เขารับมานะ แต่ในเมื่อลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือการสร้างวัด ก็ตรงนี้นี่ถ้าหากว่าจะสร้างวัดเหมือนกับ วัดทั่วไปนะ มันก็งั้นๆแหละ สิ่งที่ต้องต้องสร้างตรงนี้ก็คือว่าจะ สร้างวัดที่ไม่เหมือนวัดอ่ะ ก็คือไม่เหมือนวัดในอดีตในปัจจุบัน ไม่ใช่วัดมาแค่เวลาใครไปใครมาก็ต้องมาถวายสังฆทานมานั่งสมาธิภาวนาเท่านั้น ไม่ใช่ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าถ้า มันต้องเอาใจเยาวชน คนที่เบื่อวัดเบื่อธรรมะเนี่ย มันเวลาเข้าวัดมันไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด เวลาเข้าวัดเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เขาไม่เคยเห็น เวลาเข้าวัดมันมีอะไรที่ต้องน่าท้าทาย อันนี้คือจุดประกายก็คือเรียกว่าจะสร้างวัดที่ไม่เหมือนวัด แต่ถ้าย้อนไปดูในอดีตเนี่ย ก็คือวัดเนี่ยจะเป็นที่พักผ่อนจะเป็นมหาลาศพจะเป็นที่สงเคราะห์คนเนี่ย ก็กำลังจะย้อนยุคไปว่า จะสร้างวัดเหมือนอดีต เมื่อก่อนใครไม่มีที่พักที่นอนก็ที่นี่ เขามางานสนุกสนานงานประจำปีเขาก็มาอย่างสนุกสนาน เวลาคนไม่มีอะไรจะกินมาวัด เวลาเขาไม่สบายใจโศกเศร้าเสียใจผิดหวังเขาก็ใช้วัด เพราะนั้นก็เลยตรงนี้มันก็เลยออกมา ให้มันตรงกับแนวคิดตั้งแต่ต้นว่า เราจะสร้างวัดที่ไม่เหมือนวัด แล้วเข้ามาวัดแล้วมีความสุข แล้วก็เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น มันจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ตลอดเวลานี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร ไม่ใช่ว่าตาเหียตาโนนาโถโตอะไรไปที่บน ภาพที่วาดของที่อื่นเนี่ย มันก็เป็นชาดก มันเป็นชาดกที่มันเกี่ยวกับพระพุทธประวัติบ้างเด็กไปดูซ้ำซาก เนื่องจากว่าเด็กอย่างบนดอยเนี่ยถ้าพูดถึงพุทธประวัติเรามีทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งผี ถ้ามีแต่พุทธประวัติมันก็ดีซึมซับแต่ที่นี่เนี่ยเรา หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันอยู่ในตัวของพระ และก็องค์พระปฏิมาที่อยู่ในอุโบสถอ่ะ แต่ข้างๆเนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าเรา อยากจะทำอะไรที่คนอื่นสนใจเนี่ยก็คือเอาเรื่องของคนที่นี่แหละมาคุยกัน อย่างพระพุทธประวัติโอ้โหครูบาอาจารย์คนที่อื่นมันรู้เยอะ แต่เรื่องราวของคนที่นี่ต่างหากล่ะที่คนไม่รู้ โดยเฉพาะวิถีชีวิตของปกาเกอะญอก็เลยวาดภาพของวิถีปกาเกอะญอตั้งแต่เกิดถึงตาย มีข้อห้ามข้ออนุญาตวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีการพึ่งพา แนวคิดปรัชญาของที่นี่ ที่นี่น่าจะเป็นห้องสมุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวปกาเกอะญอมั้ง เพราะว่าเชื่อว่าหนึ่งภาพเนี่ยมันจะแทนคำพูดอยู่หนึ่งล้านคำ หนึ่งล้านคำก็เขียนจนหนังสือคงจะได้หลายเล่มอะเนาะ และก็สโลแกนที่นี่ก็คือรวมพล ก็คืออยากจะให้ เขารวมพลมา จากทิศทั้งสี่ก็มารวมกันที่นี่ ในเมื่อรวมพลมาทำอะไร การรวมพลมันทำได้เยอะนี่ดีก็ได้ชั่วก็ได้แต่รวมพลเพื่อที่จะมารวมบุญ ก็คือความดีความสุข ในเมื่อรวมพลรวมบุญที่ไหนก็ทำได้แต่ที่นี่จะต้องรวมปัญญาอีก ที่นี่จะเกิดปัญญาปกาเกอะญอเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาที่นี่เนี่ยเราจะเห็นถึงวิถีชีวิตข้อห้ามข้ออนุญาตการทำมาหากินพึ่งพา ตามสโลแกนที่ว่าคนกับคนเนี่ยจะอยู่ยังมีความสุขได้ยังไง คนกับป่าเนี่ยปกาเกอะญอเนี่ยถ้าไม่มีป่าปกาเกอะญอมันอยู่ไม่ได้หรอก เขาบอกว่าอยากกินน้ำเนี่ยต้องรักษาป่า อยากกินเขียดเนี่ยต้องรักษาผา เพราะนั้นวิถีชีวิตของปกาเกอะญอเนี่ยเมื่อก่อนเงินไม่ใช่พระเจ้านะ ถ้ามันมีป่ามีน้ำ มีข้าวเต็มยุ้งเนี่ยไม่มีเงินก็อยู่ได้ สมัยก่อนนะ เราก็เลย เห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยสังคมแห่งเทคโนโลยี สังคมแห่งความสะดวกสบาย คนเรา มักง่าย โลภมาก ก็เลย สร้างตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ มันเป็นศูนย์การเรียนรู้จริงๆอ่ะก็คือมันไม่ใช่เฉพาะสร้างให้กับคนข้างนอกหรอกแม้แต่คนปกาเกอะญอเองมันไม่รู้ไอ้เขาว่าไม่รู้ก้นบึ้งของตัวเองอ่ะ บรรพบุรุษมีแหละ